สวัสดีค่ะ ดิฉันพันจ่าโทหญิงพิสมัยคำอรุณ จิตอาสาพระราชทานจากสถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง ค่ะ
ดิฉันสิบโทหญิงปัทมาสกิกาจิตอาสาพระราชทานสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะพี่แตงนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็นำของขวัญนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กนะคะมาให้กับใครคะ
ค่ะ มามอบให้กับน้องอาปังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านค่ายค่ะ ซึ่งในวันนี้น้องเป็นเด็กดี
ค่ะ
แต่มีฐานะยากจน
อืมนะคะ
เป็นน้องที่ด้อยโอกาสมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งน้องเขาค่ะจะต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยการเดิน เดินไปเนี่ยสามกิโล
อืม
เดินกลับอีกสามกิโล
ค่ะ
รวมแล้วหกกิโลต่อวัน
หกกิโลต่อวันนะคะ บางวันก็จะมีคุณครูมาส่งบ้าง ผอ.มาส่งบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าโดยรวมส่วนใหญ่น้องก็คือเดินเท้าเปล่าไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านทุกวันนะคะ
ค่ะ
น้องเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่านะคะ
ค่ะ
อ่าซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยได้ให้คุณปู่คุณย่าเนี่ยเลี้ยงดูน้องตั้งแต่น้องยังยังแดงๆยังแบเบาะเลยค่ะพี่แตงนะคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าพ่อแม่เนี่ยให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วก็จนปัจจุบันนี้น้องเนี่ยอยู่ชั้นปห้าละ
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ค่ะ เราก็มีในส่วนของผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง ทางด้านของท่านสจปารมีพิมานแมน
ค่ะ
แล้วก็หัวหน้าส่วนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
นำ นำอะไรมาฝากคะคุณปัทมา
อืม ค่ะวันนี้ท่านสจโป่งเนี่ยนะคะมีจักรยานมาให้น้องด้วยพี่แตงนะคะน้องจะได้แบบไม่ต้องเดินเท้าไปไปโรงเรียนแล้วนะคะมีจักรยานในการปั่นไปไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านทุกวันนะคะทางผู้ใหญ่ใจดีคนอื่นๆก็จะมีสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวได้ใช้ในครัวเรือนด้วยมีน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะมี
ค่ะ อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกน้องนิดนึงค่ะพี่แตงนะคะว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มีจักรยานแล้ว
ค่ะ จักรยานเป็นของตัวเองไม่ต้องเดินแล้ว
ค่ะ
อ่า เราไปฟังเสียงของน้องๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องก็กำลังยืนอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะต่อหน้าจักรยานของตัวเองเลยค่ะพี่แตง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของน้องอาปังค่ะ
ค่ะ
ให้น้องได้ยืนตรงกลางหน่อย วันนี้น้องเป็นผู้ที่ต้องบอกว่าจะต้องดีใจที่สุดแล้วล่ะ
ค่ะ
ฟังเสียง
อ่าน้อง รู้สึกยังไงบ้างลูกวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเลยเอาของขวัญวันเด็กมาให้เราถึงบ้านเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ดี ดีใจครับ
โอ้น้องดีใจ
น้องดีใจ
ค่ะทุกวันนี้เดินทางไปโรงเรียนนี่คือทุกวันเลยเดินเดินไปใช่ไหมครับลูก
ครับ
อ่านะคะหลังจากนี้จะมีจักรยานปั่นไปโรงเรียนแล้วนะคะอ่ะอยากจะบอกอะไรถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เอาของขวัญมาให้เราบ้างครับลูก คุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ
ขอบคุณคืรับอื้อหือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่นำมาให้ลูกใช่ไหมครับ
ม ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะและนี่ก็เป็น ค่ะ อ๋อนี่เป็น ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณย่า คุณย่านะคะ
ค่ะ
น้องก็อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่านะคะตั้งแต่เล็กๆเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะเอาของขวัญวันเด็กนะคะให้กับน้องในวันนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟังอ่าขอสวัสดีขอบคุณหน่อย อ่า
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
อ่ะพูดดังพูดดังๆเลยลูกพูดดังๆเลย
ขอบคุณยายให้ดีครับ
อ๋อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
อืมผู้ใหญ่ใจดีค่ะ น้องเขินเลยน้องน้องเขินค่ะ
อืม
วันนี้มีผู้ใหญ่มาเยอะนะคะผู้ใหญ่ใจดีมาหลายๆท่าน
ค่ะ เราก็ อืม ค่ะเราก็ได้ได้คือฟังจากน้ำเสียงก็รู้ว่าน้องตื้นตันจริงๆก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแทนน้องด้วยนะคะ
ค่ะ ผู้ใหญ่ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันเอกฮาซันหายีอารง จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่น สี่ทับหกสาม รหัส สี่กศูนย์สามสอง ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงสมิตาอามิน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสี่ รหัส สี่ขศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง ร่วมกับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาส โฆษกชาวบ้าน และผู้นำท้องถิ่น ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ก็ได้มาร่วม กันทำกิจกรรมจิตอาสา พระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ในวันนี้นะครับซึ่ง เราได้ทราบ ข้อมูลมาว่า น้องอาปังอามะนะครับ ได้เดินทาง ไปโรงเรียน เป็นเวลาหลายปีนะครับในการเดินเท้า ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับทุกวันนะครับ ก็ มีความเดือดร้อนนะครับมีความลำบากในการเดินทางโดยเฉพาะ ในช่วงหน้าฝนนะครับจะต้อง เปียกจะต้องผ่านถนนที่เฉอะแฉะนะครับ ฉะนั้นทาง พวกเราจิตอาสาพระราชทานนะครับ ก็มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนเพื่อ บรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับ น้องอาปังและครอบครัวให้มีชีวิตการเรียน ที่ดีขึ้นและ คิดว่าน้องคงจะ มีผลการเรียนที่ ดี เพิ่มขึ้นต่อไปนี้นะครับเพราะว่าน้องเขามีความตั้งใจนะครับในการเรียนแล้วก็ อยากได้จักรยานมานานแล้วนะครับเราจะพวกเราจิตอาสาเลยสนับสนุนจักรยานพร้อมอุปกรณ์การเรียนในการไปโรงเรียนในครั้งนี้ครับก็ขอให้น้องเขา ประสบผลการเรียนที่ดีและเป็นเด็กดีของประเทศชาติและสังคมต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวนิสาบาริยะ รายสาและ จะกล่าวคำขอบคุณ จิตอาสาพระราชทานมากๆที่เข้ามาเติมเต็มให้กับน้อง แล้วขอขอบคุณ ที่มอบจักรยาน กับน้องอ่ากับน้องปังของเรา ที่ด้อยโอกาสเพื่อนำเอาไปใช้ไปโรงเรียนค่ะ และขอขอบคุณจิตอาสาจิตอาสาของพระราชทานมากๆค่ะ
ตัวแทน ให้กับจิตอาสาทั่วประเทศและกันในเขตของนราธิวาสเนื่องจากว่าได้รับการประสานมาจากหน่วยงาน หน่วยบัญชาการพัฒนานะครับแล้วก็พี่หม่อนนะครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ กับน้องๆที่ด้อยโอกาสนะครับ เนื่องจากว่าน้องเขาต้องไปโรงเรียนใช้เวลาเดินทางประมาณ สามกิโลไปกลับก็หกกิโลต่อวันนะครับ เราก็ ในฐานะที่เราเป็น ประสบนิกรของชาวของในพระบรมนะครับ ก็เลยมีความ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเราเอง ก็ประสบความ กันทุกคนและ คนมาเติมเต็ม กับสิ่งที่ขาดหายให้กับสังคม นั่นคือ พระราชดำรินะครับที่พระองค์ท่านได้ ฝึกสอนไว้ และได้ฝากไว้ให้กับ ปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับหน่วยงาน ที่ประสานนะครับทำให้ผมอยู่ในจุดนี้ได้ ด้วยความยินดีนะครับ ที่จะร่วมมือนะครับ ตามสรรพกำลังที่เรามีให้นะครับก็ขอขอบคุณ หัวหน้า หน่วยบัญชาการพัฒนา เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุ เก้าหนึ่งสอง นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสตรงนี้ ก็ขอให้น้องอปัง หมะนะครับ เมื่อได้รับจักรยานแล้วนะครับ ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กที่ดี ของคุณปู่คุณย่า เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ เติบโตไป คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็ในนามของจิตอาสาพระราชทานก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ เพจของจิตอาสาพระราชทานด้วย แล้วก็ กดไลค์
ค่ะรวมถึง Facebook ของวสเก้าหนึ่งสองนราธิวาสด้วยนะคะก็ให้กำลังใจกัน
ค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจจิตอาสาทุกๆท่านด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เราสองคนก็
ลากันไปก่อนแล้วล่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เพียงแค่มองดวงตาคู่นั้น อบอุ่นอ่อนโยนเมตตาไมตรี เปี่ยมด้วยรักเหนือรักใดในชีวิต บริสุทธิ์งดงาม เหนือกาลเวลา เพียงแค่มองจิตสู่จิต